ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
มะยังบันเต
มะยังภันเต
ว่าว่าได้ไหม
วิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตาติยัม
ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับศีลนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตเวราโสกาตัสสุจุปัตตวาเอกาอันตรายาปิอนุภาวนาตตารุติปนุเทปตุสัพพมังคีปวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น
จงเป็นผู้มีส่วนได้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวก
แต่ล่วงมาบวชปีสองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าเรียนหลักธรรมอยู่ที่นี่สามปีแล้วก็ไปเรียนบาลี เรียนบาลีได้ประโยคห้า แล้วไปเรียนมหาวิทยาลัย จบมหาวิทยาลัยแล้วไปต่อปริญญาโทต่างประเทศ แต่มาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราช ใจตุนก็หมด ก็มาเป็นเจ้าวาดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบห้าวัดเกือบจะไม่มีอะไรแล้วหมดหมดสภาพแล้ว ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสี่สิบเก้านะ สี่สิบเก้ามาพัฒนาวัดนี้สี่สิบสี่สิบห้ามาเป็นเจ้าวาดแต่ไม่ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัย มามาเป็นมาเดินไปเดินมารักษาการเต้นมารักษาการเต้นอยู่ไม่กี่ไม่กี่วันก็เป็นเจ้าวาดเดี๋ยวกันนั้น